Chompoo Araya หลั่งน้ำตาระหว่างให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน หลังสูญเสียคุณพ่อเจมส์อัลเบิร์ตฮาเกตด้วยวัย 76 ปี ที่ป่วยด้วยโรคหัวใจมานาน กระทั่ง 5 ปีหลังมีหลายโรครุมเร้า ทั้งเบาหวานความดันโลหิตสูง โรคไตโรคปอด และมะเร็งลำไส้ ล่าสุดวานนี้มีภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน แพทย์ใช้เวลาราว1 ชั่วโมงปั๊มหัวใจยื้อชีวิตแต่ไม่เป็นผล จนเสียชีวิตอย่างสงบที่โรงพยาบาลรามคำแหง ในระหว่างที่ชมพู่ทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่นทำให้ไม่ได้มาดูใจคุณพ่อในวาระสุดท้ายค่ะ
คือบ้านเราก็ค่อนข้างจะ อยู่กับเรื่องของความเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยมาพอสมควรอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทำใจกันมาในระดับหนึ่งเพราะว่า คือคุณพ่อก็สู้มานานมากเราก็เสียใจนะที่เราสูญเสียแต่ว่า คือคุณแม่ชมเองก็เรียกว่า เหนื่อยมานานอะไรเงี้ยค่ะก็ต่อไปก็คงเป็นเวลาของแม่จริงๆ ก็ไม่มีอะไรต้องห่วงนะคะแล้วก็ เอาเป็นว่า ก็จนกว่าจะพบกันใหม่ เชื่อว่าได้เจอกันอีก
ญาติกำหนดสวดพระอภิธรรมศพคุณพ่อเจมส์ที่ศาลา10วัดท่าทองเป็นเวลา 5 คืน และจะมีพิธีฌาปนกิจในวันพฤหัสบดีที่ 30 มกราคมนี้ค่ะ